ครับ ชื่อเด็กชายแทนคุณนินศรีครับ อยู่ชั้นม หนึ่งทับสิบเอ็ดเลขที่ห้าครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภัคภาคินวัชริศอยู่ชั้นม หนึ่งทับสิบเอ็ดเลขที่สิบเอ็ดครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงชุติมาเกตกุลหนึ่งทับสิบเอ็ดเลขที่สิบสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเทวิกา สิบอรุณวงศ์ อยู่มหนึ่งทับสิบเอ็ด เลขที่ยี่สิบหกค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงปิยพรแม่นปรีนมหนึ่งทับสิบเอ็ดเลขที่สามสิบสองค่ะ
วันนี้ผมจะขอนำเสนอเรื่องรากที่สังเคราะห์ด้วยแสงได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับ เพราะโดยปกติเราจะคุ้นเคยกันว่าใบเท่านั้นที่มีหน้าที่สังเคราะห์ด้วยแสง แต่ความจริงแล้วรากบางชนิดก็สามารถทำได้เช่นกันครับ
ก่อนอื่นเรามาทบทวนกันก่อนนะครับว่าการสังเคราะห์ด้วยแสงคือกระบวนการที่พืชใช้แสง น้ำ และคาร์บอนไดออกไซด์ในการสร้างอาหาร ซึ่งกระบวนการนี้จะเกิดขึ้นในส่วนที่มีคลอโรฟิลล์หรือสารสีเขียว ซึ่งโดยทั่วไปจะพบในใบ แต่ก็สามารถพบในส่วนอื่นๆได้เช่นกัน
รากที่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ มักเป็นรากที่อยู่เหนือดิน หรือเรียกว่ารากอากาศ ซึ่งสามารถรับแสงแดดโดยมีคลอโรฟิลล์อยู่ในภายใน ทำให้สามารถสร้างอาหารได้เหมือนกับใบเลยค่ะ
ที่มีรากสังเคราะห์ด้วยแสงได้ เช่น กล้วยไม้ ว่านเขียวหมื่นปี และพืชที่อยู่ในสภาพแวดล้อมชื้น หรือเกาะอยู่บนต้นไม้ พืชเหล่านี้มักมีรากสีเขียวที่ยื่นออกมาเพื่อรับแสง และดูดซับความชื้นจากอากาศค่ะ
ประโยชน์ของรากที่สังเคราะห์ด้วยแสง ประโยชน์ของรากประเภทนี้คือ ช่วยให้พืชสามารถสร้างอาหารได้มากขึ้น โดยเฉพาะในกรณีที่มีใบจำนวนน้อย หรือพืชอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แสงส่องถึงเฉพาะบางส่วน ช่วยให้พืชมีโอกาสรอดชีวิตสูงขึ้นค่ะ สรุปนะคะ รากส่วนใหญ่จะทำหน้าที่ดูดน้ำแร่ธาตุจากดิน แต่ในพืชบางชนิดเราสามารถพัฒนาให้สังเคราะห์ด้วยแสงได้ เพื่อปรับตัวให้ตึงเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมถือว่าเป็นอีกหนึ่งความน่าทึ่งของธรรมชาติค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย